สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะมารีวิวชุดกาโตนะครับผม น่าจะทำให้ชุดเชิดสิงโตชาวไทยใหญ่นะทุกคน ก็อาจปากมันจะไม่เหมือนนะครับทุกคน เพราะมันเป็นรูเป็นรูเนี้ย นี่ครับ ผมก็จะทำให้เหมือนสักเท่าไหร่นะ แต่บางครั้งผมก็ทำไม่ค่อยเหมือนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองใส่ดูนะ นี่นี่ใส่ดูเอาเลยนะ เป็นไงท่านผู้ชม สบายมากเลยเนี่ย มันเย็นดีเลยนะ ผมเปิดพัดลมใส่มันก็เย็นดี อันนี้มันทะลุได้เลย เดี๋ยวใส่หัวกัน นั้นถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นั้นผมจะมาเต้นโชว์ ผมจะมาเต้นโชว์นะผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดเลยละ